จู่โจมงานเงินพิชิตโควิด สิบเก้า ขอพลังแห่งองค์พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จประทานพรใช้ปัญญาพิชิตโควิด สิบเก้า ครับ เคยดูการทำงานแบบ Social Distancing ของราชการมาบ้างแล้ว ตอนนี้บุกจู่โจมโรงงานศักดิ์สิทธิ์อัลลอย การทำงานแบบ Social Distancing แบบเอกชนกันบ้างนะครับ จู่โจมศักดิ์สิทธิ์อัลลอยศรีนครินทร์ที่เห็นออกออกเชื่อมเชื่อมมงุมมงาหราอยู่นี่นี่แหละครับคุณธนพัฒน์วัชรทิติเปรมชัยเจ้าของทะศักดิ์สิทธิ์อัลลอยณเวลานี้นะครับนาทีนี้นะครับวิกฤตโควิด สิบเก้า เท่าแก่ต้องลงมาออกออกเชื่อมเชื่อมร่วมกับลูกน้องเพราะคนงานที่เป็นชาวเมียนมาได้หายไปส่วนหนึ่งครับ งานด้านการผลิตให้คุณพ่อคนรุ่นเก่างานด้านตลาดให้คุณลูกคนรุ่นใหม่คุณหนึ่งหรือน้อยคนนักที่จะทราบชื่อจริงว่าชื่อคุณศักดิ์สิทธิ์ลูกหัวแก้วหัวแหวนที่คุณพ่อนำมาตั้งชื่อเป็นศักดิ์สิทธิ์อัลลอยเล่าให้ฟังว่าพอโรคปอดอักเสบเรื้อรังไวรัสโควิด สิบเก้า เข้ามาวิธีการทำงานด้วยระบบ Social Distancing ก็ถูกนำมาใช้โดยเริ่มตั้งแต่แยกระหว่างฝ่ายโรงงานและฝ่ายขายออกจากกันอย่างชัดเจนครับ
ปกตินะครับ เรื่องฝ่ายขายกับโรงงานเนี่ยเราจะอยู่ด้วยกันครับ ลูกค้ามาปรากฏว่ายืนอยู่หน้าร้านแล้วก็อยู่ข้างนอกหมดเลย เราก็เลยต้องปรับว่าเฮ้ยงี้พนักงานขายแยกออกมาอยู่ในออฟฟิศแล้วก็นั่งกระจายกันครับ ตอนนี้ย้ายไปอยู่ที่โชว์รูมอย่างเดียวแล้วครับ
เริ่มเดินทางเข้ามาในโรงงาน
เนี่ยเราก็ล้างล้างมือ ครับ นะให้เปลี่ยนอย่างนี้ นะแล้วก็เนี่ยเขาบอกเราก็มีคำเตือน แล้วตอนนี้เราออกเราต้องมีกดออดด้วย ตอนนี้เราติดกล้อง เนี่ยมันจะถ่ายรูปด้วยใครมา ตอนนี้ผมติดเพิ่มเติมฮะให้ก็กดออดปุ๊บมันจะดังติ้งจะจับว่าไว้หน้าใครเข้าออกมาด้วย จะได้รู้ว่าเขาเขามาติดต่อเรา
พฤติกรรมของคนงานก็เปลี่ยนไปจากปกติทำตัวซกมกซกมกใส่เสื้อผ้าตัวเดิมๆนานๆอาบน้ำทีเปลี่ยนชุดทีซักผ้าทีเดี๋ยวนี้นะครับเปลี่ยนไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวปั๊บเปียกเหงื่อตอนนี้เขาเปลี่ยนกันแล้วคนก็รักษาความสะอาดมากขึ้น จริงๆมันทำให้ตัวเขา สนใจในเรื่องความสะอาดสุขลักษณะ
เรียกว่ารักษาสุขภาพอนามัยมากขึ้นว่างั้นเหอะสะอาดสะอ้านมีวินัยไม่มีคราบเหงื่อใครเนื้อตัวก็หอมขึ้นครับป้องกันการแพร่เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งต่อตนเองทั้งต่อเพื่อนร่วมงานต่อครอบครัวและก็ต่อสังคมครับ ช่วงถามแรงตอบแรง ถามคุณหนึ่งศักดิ์สิทธิ์อันลอยว่าคนงานเมียนมามีเรื่องเล่าอะไรอะไรสนุกสนุกเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ระหว่างเมืองไทยและเมืองพม่าให้ฟังบ้างครับ
ล่าสุดมีเนี่ยลูกน้องก็บอกเพื่อนกัน หนีกลับไปครับป๋าแหงม กลับไปเสร็จแล้วนี้เขาปิดปิดแล้วข้ามไม่ได้ก็เลยแอบหนีไปนะครับลอดใต้สะพานปรากฏว่าตำรวจที่นั่นจับ จับเสร็จเขาบอกว่าต้องกักตัวสิบสี่วันให้อยู่ตรงสะพานนั่นแหละสร้างกระต๊อบ กระท่อมแบบฟางฮะอยู่อย่างนั้นนะฮะตากแดดตากฝนครบสิบสี่วันถึงจะเข้าเมืองได้
ประเทศเพื่อนบ้านเขาไม่มีโรงแรมดีๆให้กักกันตัวเหมือนพี่ไทยเรานะครับเขาชื่นชมเรากันทั้งนั้นจนบางรายไม่อยากออกจากโรงแรมที่กักกันมีข้าวปลาอาหารแจกมีเงินแจกและก็หางานให้ทำอีกทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับ ฮีฮีฮาฮาปานากะปาแหงมตามพระดำริของเจ้าประคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกพระเทพปริยัติเมธีเจ้าวาดวัดนครสวรรค์เจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยคณะสงฆ์วัดบวรนาถบรรพตพระอารามหลวงวัดโพธารามพระอารามหลวงแจกจ่ายชุดข้าวสารอาหารแห้งให้กับประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า มอบข้าวสารขนาด สิบห้า กิโลกรัมจำนวน หกสิบ ถุงครับคณะครูอาจารย์และนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพและ เอส แบค ขอร่วมปรบมือเป็นกำลังใจให้แก่บุคลากรทางการแพทย์และคนไทยสู้ภัยโควิด สิบเก้า ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเฮเฮฮาฮาปานะกระปังแหงมนะครับเจ้านายปูนปูน